เบิ่งการใส่ดินของ อีซูซุแม็กท็อก 210 ครับ คันนี้ครับ เสี่ยแจ็คครับ จัดหนักจัดเต็มครับ งานแบก ตักโดย Power Plus 220E เปิดบ่อใหม่ครับ ทางขึ้นก็สิหนืดๆ จักหน่อยครับ ยังไม่พอ
ใส่กระเป๋าคนขับไปอีก
<laughs> จัดหนักจัดเต็มครับ ยังบ่พออีก เอาเบิ่งครับ ใส่ดิน ไปแล้วครับ เสี่ยแจ็ค แห่ง ช.กิตติกูลไพรัช ไป โอ้ แรงครับ รถห้าง